สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ เช้าวันที่ 15 มิถุนายน 63 นะคะ หัวข้อวันนี้ฟันธงเราไปเที่ยวกันสุดปังแจกเงินเที่ยวปันสุขสูงสุด 18,000 บาทต่อคนนะคะ วิเคราะห์นะคะ วิเคราะห์มาตรการการกระตุ้นนะคะ การท่องเที่ยวไทยเที่ยวไทยพบแพ็กเกจเราไปเที่ยวกันสุดคุ้มรับส่วนลดค่าห้องพัก 50% แถมรัฐบาลแจกเงินเที่ยวปันสุขทั้งค่าโรงแรมซื้อของสูงสุด 18,000 บาทต่อคนนะคะ กรณีการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ จะเสนอ ให้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวไทยเที่ยวไทย 3 แพ็กเกจวงเงินกว่า 2.2 หมื่นล้านบาทนะคะ ประกอบด้วย 1 แพ็กเกจกำลังใจ 2 แพ็กเกจเราไปเที่ยวกัน 3 แพ็กเกจเที่ยวปันสุขนะคะ ซึ่งมีประเมินว่าแพ็กเกจเราไปเที่ยวกันจะได้รับความนิยมสูงสุดนะคะ เที่ยวปันสุขนะคะข้อสรุปนะคะ3สิทธินะคะเด้งเลยนะคะ3เด้งเลยแจกเงินเที่ยวเช็คด่วนเลยนะคะ จากการตรวจสอบของนี่นะคะของอะไรดูนะคะนี่ฐานเศรษฐกิจนะคะ พบว่าสาเหตุที่เงื่อนไขในแพ็กเกจเราไปเที่ยวกันจะได้รับความสนใจจำนวนมากเพราะจ่ายค่าโรงแรมที่พักในราคา ที่ถูกลง3ต่อวงเงินสูงสุด 18,000 บาท กล่าวคือเงื่อนไขในแพ็กเกจเราไปเที่ยวกันนั้นกำหนดให้โรงแรมลดค่าที่พัก 50% จากราคาปกติ และรัฐบาลจะจ่ายค่าห้องให้ 40% แต่ไม่เกิน 3,000 บาทต่อคืน โดยมีเงื่อนไขว่าพักได้ไม่เกินคนละ 5 วันต่อห้องนะคะ ไม่เกินคนละ 5 วันต่อห้องใช่แล้วนะไหนเห็นไหม ไม่เกินคนละ 5 วันต่อห้องนะคะ นั่นหมายความว่าผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในแพ็กเกจเราไปเที่ยวกันจะได้ รับส่วนลดสูงสุด 15,000 บาทนะคะ นอกจากนี้นะคะ รัฐบาลยังกำหนดให้ผู้ได้รับสิทธิ์แพ็กเกจเราไปเที่ยวกันได้รับเงิน 600 บาทต่อวันหรือไม่เกิน 3,000 บาทในระยะเวลาเดินทางท่องเที่ยว 5 วันในรูปแบบเงินอิเล็กทรอนิกส์นะคะ อิเล็กทรอนิกส์เหมือนกับมาตรการชิมช็อปใช้เพื่อนำไปใช้จ่ายซื้อของจากร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการอีกด้วยนะคะ รวมวงเงินที่รัฐบาลจะสนับสนุนหรือแจกนะคะ เงินให้กับผู้ได้รับสิทธิ์แพ็กเกจเราไปเที่ยวกันนะคะ สูงสุดไม่เกิน 18,000 บาทต่อคนนะคะ แต่มาตรการดังกล่าวต้องรอให้ที่ประชุมครม.อนุมัติอย่างเป็นทางการนะคะ แต่หากไม่ได้นำไปใช้จ่ายจะถูกยึดคืน โดยสามารถนำไปใช้จ่ายในร้านค้าที่ร่วมโครงการที่จะใช้วิธีสแกนบาร์โค้ดทั้งลูกค้าและผู้ขาย มีระบบกระเป๋าตุงนะคะ มีระบบเป๋าตุงและ ถุงเงินของธนาคารกรุงไทยอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถนำมาพัฒนาได้นะคะ เป็นโครงการกระตุ้นนะคะ การท่องเที่ยวที่เกิดขึ้นนะคะ ท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทุกๆท่านที่รับฟังรับชมข่าวสารนะคะ ก็ขอบคุณค่ะ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆต่อๆไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดี